ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับ อันนี้แคน เพิ่นสั่งนะครับ ประมาณ2อาทิตย์กว่านะครับ เกรดปานกลางนะครับเต่าไม่ดู แก่นไม่ดูเหลี่ยมมองมองงามกูหนาดีครับ คีย์ G minor ท่านใดสนใจแคนติดต่อกับทิวลี่คนบ่ขาดแคนได้นะครับ มีแคนให้นะครับ ขายมานี่บ่แม่น พันกว่าเต่าแล้วบ่ <laughs> ขอบบุญขอบคุณนะครับที่ สนใจที่มักที่ อยากอนุรักษ์เสียงพิณเสียงแคน ไปกับทิวลี่คนบ่ขาดแคนนะครับ เชิญรับชมรับฟังครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เอา เป่าทางไง G minor ฟังไล่หน่อยครับ ท่านใดสนใจแคนอยากได้แคนนะครับ ติดต่อกับทิวลี่คนบ่ขาดแคนได้นะครับ 0954821169 0954821169 ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจ ติดตามหมอแคนทิวลี่เด้อครับเด้อ มีแคน ถ้าฟังหมอร้องหมอลำก็ซ่องนี่แหละ ถ้าฟังแคนฟังความเป็นอีสาน พี่น้องชาวอีสานมารวมตัวกันอยู่ซ่องทิวลี่คนบ่ขาดแคนนี่แหละครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ